ครับอธิบายการทำงานตัวบอร์ดนะครับ มันเป็นตัวบอร์ดสอง Channel นะครับ สามารถตั้งเวลาแยก Channel ได้นะฮะ ตัวบอร์ดก็จะมีปุ่ม สาม ปุ่มไว้ตั้งค่า หน้าจอขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะฮะ ปุ่มด้านนี้นะครับ ขวาสุดกดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นเลขหนึ่งแล้วก็ตามด้วยค่าก็คือค่าราคาช่องที่หนึ่ง ครับ กดเพิ่มลดนะครับ ตรงนี้ได้เพิ่มลด ปุ่มอีกช่องหนึ่งกดตรงนี้อีกช่องทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นเลขสองนะครับ ตั้งค่าราคาช่องที่สอง นะครับ ก็คือห้าบาทตอนนี้ตั้งไว้ กดเพิ่มลดได้นะครับ กดอันนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นเลขสามตั้งเวลาการทำงานช่องที่หนึ่งนะครับ ครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตั้งเวลาการทำงานช่องที่สองนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาหน้าจอปกตินะครับ ส่วนแอปก็จะเป็นแอปชื่อตัวนี้นะครับ Pay สอง Channel หน้าตาแอปก็จะมี <coughs> ยอดเงินนะครับ ที่เราใส่เข้าไปในเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องรับเหรียญ ครับสามารถกดสั่งทำงานช่องที่หนึ่งช่องที่สองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สิบบาทนะครับ ครับก็ขึ้นราคาสิบบาทนะครับ แล้วผมกดนะครับทำงานช่องที่หนึ่งนะครับ เราสามารถกดหยุดได้นะครับ กดอีกครั้งก็คือกดหยุด นะครับ กดอีกครั้งก็คือทำงาน นะครับ จะเห็นว่าที่หน้าแอปก็ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากตะกี้แปดสิบบาทก็เป็นเก้าสิบบาทนะครับ นะครับ เมื่อหมดเวลานะครับ หน้าจอก็จะกลับมาปกติ รีเลย์ก็จะดับไปนะครับ ช่องที่หนึ่ง นะครับ หรือว่าเราสามารถสั่งงานจากตัวแอปเลยก็ได้นะครับ สมมติกดช่องที่สองนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นช่องที่สองนะครับ สวิตช์ผมต่ออยู่ช่องที่สอง ผิดนะครับ สลับ กดหยุดก็ได้นะ กดต่อก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีปุ่มไว้รีเซ็ต ค่าเงินตรงนี้นะฮะ